สวัสดีครับ และข้อท้ายสุดสำหรับโจทย์ในวันนี้นะครับ คือเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมี 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เรียกว่า light reaction และขั้นตอนที่ 2 เราเอาสารพลังงานสูงที่ได้จาก light reaction คือ ATP กับ NADPH แล้วก็ตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะครับและสร้างเป็นน้ำตาลกระบวนการนี้เราเรียกว่า Calvin cycle รายละเอียดของ light reaction หนูจะเห็นว่าบริเวณของกลุ่มโปรตีนที่ฝังอยู่ที่ thylakoid membrane ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า thylakoid membrane หนูลองนึกภาพคลอโรพลาสต์นะครับว่าคลอโรพลาสต์เรามีไอ้ตั้งๆเนี่ยตั้งๆนี่เรียก thylakoid thylakoid ที่ตรงเยื่อ thylakoid หนูเจาะเข้าไปดูหนูจะเห็นโครงสร้างที่เรียกว่า thylakoid membrane ที่ thylakoid membrane จะมีก้อนโปรตีนฝังอยู่เขาเรียก photosystem อันนี้คือ photosystem 1 อันนี้คือ photosystem 2 ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือเมื่อแสงส่องมา อิเล็กตรอนของรงควัตถุตัวหลักคือคลอโรฟิล A เนี่ยจะถ่ายทอดพลังเขาจะมีการรับพลังงานนะครับ และอิเล็กตรอนจะทำให้พลังงานอิเล็กตรอนพลังงานสูงขึ้นไปอยู่ที่ excited state จากที่อิเล็กตรอนเคยหลับอยู่ที่ ground state พอรับพลังงานแสงอิเล็กตรอนจะไปอยู่ที่ excited state อิเล็กตรอนที่ excited state จะทำให้มันไม่เสถียรและถ่ายทอดออกไปได้ง่าย photosystem 1 เนี่ยเขาจะถ่ายทอดอิเล็กตรอนให้กับตัวรับชื่อว่า ferredoxin จากนั้น ferredoxin จะถ่ายทอดอิเล็กตรอนต่อให้กับ NADP บวก NADP บวกเมื่อรับอิเล็กตรอนนะครับเขาจะกลายเป็นสารพลังงานสูง ที่เอาไปใช้ต่อใน Calvin Cycle สารพลังงานสูงนี้ก็คือ NADPH นะครับงั้นลองมาไล่กันนะครับว่าอิเล็กตรอนนั้นเนี่ยลำเลียงตรงนี้คือลำเลียงผ่านตัวนำต่างๆ มายัง photosystem 1 จาก photosystem 1 จะส่งให้กับ ferredoxin ferredoxin จะส่งให้กับ NADP บวกวึบ NADP บวกรับอิเล็กตรอนเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลายเป็น NADPH นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ชัวร์มากๆ เพราะว่า textbook หลายเล่มก็เขียนเหมือนกันนะครับ เช่นอันนี้นะครับหนูจะเห็นว่าแสงส่องมา อันนี้คือ photosystem 1 อิเล็กตรอนก็จะส่งให้กับ ferredoxin จากนั้น ferredoxin จะส่งให้กับ NADP บวกกลายเป็น NADPH โดยมีเอนไซม์กระตุ้นนะครับ เอนไซม์ที่กระตุ้นให้ NADP บวกกลายเป็น NADPH ก็คือ NADP reductase NADP reductase งั้นหนูจะเห็นว่าการส่งอิเล็กตรอนนะครับ เราค่อยๆมาดูกันว่าใครส่งให้ใครบ้าง ใน light reaction นั้นเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่การส่งอิเล็กตรอนจากน้ำนะครับ น้ำแตกตัวโดยแสงกระตุ้น แสงส่องน้ำแตกและแยกทาง น้ำส่งอิเล็กตรอนให้กับ photosystem 2 photosystem 2 ซึ่ง photosystem 2 จะมี reaction center หรือรงควัตถุที่เป็นตัวหลักเนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ยชื่อว่าคลอโรฟิลเป็นคลอโรฟิล A นะครับคลอโรฟิล A นี้รับพลังงานแสงได้ดีที่สุดที่ความยาวคลื่น 680 นาโนเมตรนะรงควัตถุหลักที่ส่งอิเล็กตรอนก็คือ P680 หัวหน้าใหญ่ของ PS2 เนี่ยคือ P680 P680 หรือ PS2 จะส่งอิเล็กตรอนผ่านตัวนำต่างๆนะก็คือ plastoquinone cytochrome B6F complex แล้วก็ plastocyanin PC นะเราเรียก 3 อันนี้ว่า electron transport chain electron transport chain จาก PQ ให้ไซโตโครม B แล้วถ่ายทอดผ่าน PC จน PS1 ในที่สุดจะถ่ายทอดอิเล็กตรอนให้กับ photosystem 1 ซึ่ง photosystem 1 มีหัวหน้าใหญ่ รงควัตถุหลักก็คือ P700 มันคือ chlorophyll A ที่รับแสงได้ดีที่สุดที่ความยาวคลื่น 700 นาโนเมตร จาก photosystem 1 จะส่งอิเล็กตรอนต่อให้กับตัวนำตัวถัดไป ชื่อว่า ferredoxin นะอิเล็กตรอนก็ excite ถ่ายทอดไปให้ FD ครูบาชอบร้องเพลงสอนนะครับ เรื่องการลำเลียงอิเล็กตรอนเนี่ยว่าเปรียบดังต้นไม้สังเคราะห์แสงพลันที่ absorb red light อิเล็กตรอนก็ excite ถ่ายทอดไป ให้ FD จากนั้น FD ส่งต่อให้กับ NADP บวก NADP บวกเป็นเสมือนรถบรรทุกอิเล็กตรอนพลังงานสูงจาก Light Reaction เอาไปให้กับ Calvin Cycle งั้นหนูจะเห็นว่า ferredoxin ส่งอิเล็กตรอนให้กับ NADP บวก NADP บวกเมื่อรับอิเล็กตรอนเขาเรียกว่า NADP บวกถูก reduce นะฮะ ถูก reduce NADP บวก is reduced กลายเป็น NADPH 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 ก็จะเอาไปใช้ต่อใน Calvin Cycle Calvin Cycle เพื่อความชัวร์นะครับครูบาสอยากให้หนูดูจาก textbook หลาย ๆ เล่ม และนี่คือสิ่งที่ครูบาสสอนตะกี้เห็นไหมครับ จากน้ำส่งให้ photosystem 2 photosystem 2 ส่งผ่านตัวนำต่าง ๆ 3 ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น electron transport chain จาก PQ ให้ไซโตโครม B แล้วถ่ายทอดผ่าน PC จน PS1 ไหนลองตามครูบาส1 2 3 จาก PS2 ไปไหน จาก PQ ให้ไซโตโครม B แล้วถ่ายทอดผ่าน PC จน PS1 จาก PS1 ซึ่งหัวหน้าใหญ่ของ PS1 ตรงนี้ก็คือ P700 จาก P700 ส่งให้กับ ferredoxin อิเล็กตรอนก็ excite ถ่ายทอดไปให้ FD จาก FD ส่งไปให้กับ NADP บวก โดยน้องจะเห็นว่าเขาส่งให้ NADP บวกนะครับ โดยเอนไซม์ที่กระตุ้นการส่งเนี่ยชื่อว่า NADP บวก reductase ตัวนี้เป็นเอนไซม์กระตุ้น ข้อนี้โจทย์ถามว่า ข้อใดเป็นคู่ให้ และรับอิเล็กตรอนโดยตรงนะครับ คนที่ให้อิเล็กตรอนเขาเรียกว่า reductant คนที่รับอิเล็กตรอนเรียก oxidant ใครเป็น reductant and oxidant โดยตรง ที่เกิดขึ้นในกระบวนการ light reaction ข้อ1 carotenoid กับ xanthophyll ข้อนี้ไม่จริง carotenoid เป็นแค่ผู้ช่วยรับพลังงานนะครับ carotenoid และ xanthophyll ทั้งสองตัวนี้ล้วนแล้วแต่เป็น pigment ที่รับพลังงานแสงมาแต่ตัวเองเนี่ยเกิดปฏิกิริยาไม่ได้ เขาเรียกว่าเป็นแค่ accessory pigment ครูบาสพูดใหม่นะครับว่า carotenoid กับ xanthophyll เนี่ยเป็นแค่รงควัตถุที่ช่วยรับพลังงาน แต่ไม่ได้เกิดกระบวนการใดๆ เกิดขึ้นกับเขา เขาเรียกว่าเป็นแค่ accessory pigment นะครับ ลองดูภาพนี้นะครับ หนูจะเห็นว่ารงควัตถุมีหลายตัวมากที่ photosystem เช่นมี carotenoid มีแคโรทีน มี xanthophyll มีคลอโรฟิล B นะครับ แต่พวกนี้รับพลังงานแสงมาต้องส่งต่อให้ตัวนำตัวถัดไป ตัวรับตัวถัดไป แต่ตัวที่เกิดปฏิกิริยาได้จริงๆ คือคลอโรฟิล A คลอโรฟิล A ที่เป็น reaction center นะนั้นจะเห็นว่าคลอโรฟิลแคโรทีนแซนโทฟิลพวกนี้เป็นแค่รงควัตถุที่เป็นตัวผู้ช่วยรับพลังงาน เห็นไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องส่งพลังงานให้กับหัวหน้า ส่งพลังงานแสงให้กับ reaction center ถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้ ฉะนั้นข้อนี้เนี่ยแคโรทีนกับแซนโทฟิลไม่ได้เป็นตัวรับหรือส่งอิเล็กตรอนแต่อย่างใด สองตัวนี้เป็นแค่รงควัตถุที่รับพลังงานแสงมา และต้องส่งต่อให้กับ reaction center เขาเรียกว่าเป็น accessory pigment เป็น accessory pigment เอาละหนูวาดรูปไว้นะ accessory pigment หมายความว่าเมื่อแคโรทีนหรือแซนโทฟิลรับพลังงานแสงมา เขาต้องส่งพลังงานแสงที่รับเข้ามาให้กับตัวรับตัวถัดไป ตัวรับรงควัตถุตัวถัดไป เช่น ส่งต่อให้กับคลอโรฟิล B จากนั้นคลอโรฟิล B ส่งต่อให้คลอโรฟิล A และคลอโรฟิล A เนี่ยส่งต่อให้กับคลอโรฟิล A ที่เป็นหัวหน้าใหญ่ เขาเรียกว่าเป็น reaction center ฉะนั้นเวลาแสงส่องมาแสงนิดหน่อย เวลาส่องมานะครับ เขาจะต้องรับพลังงานแสงแสงนิดหน่อยส่องแคโรทีนหน่อย แล้วส่งต่อไปเรื่อยๆ ถึงคลอโรฟิล A ที่เป็น reaction center นะครับ อิเล็กตรอนลอยไปแสนไกล นี่คือคลอโรฟิล A ที่เป็น reaction center เป็นคลอโรฟิล A ที่จัดเป็นตัวที่เกิดปฏิกิริยา เราเรียกว่าเป็น reaction center ตัวนี้ต่างหากที่อิเล็กตรอนสามารถที่จะ excite กระเด้งขึ้นไปได้ฟึ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดต่อไป ต่อไปข้อ2คลอโรฟิล B เป็นกับคลอโรฟิล A เป็นตัวให้และตัวรับอันนี้ไม่จริงครับคลอโรฟิล B ไม่สามารถที่จะส่งอิเล็กตรอนได้ ตัวนี้ก็เป็น accessory pigment เช่นกัน แค่รับพลังงานแสงแล้วส่งพลังงานแสงต่อให้กับตัวที่เป็นรงควัตถุตัวถัดไป แต่ตัวที่อิเล็กตรอนเด้งขึ้นไปได้ รับพลังงานแสงและอิเล็กตรอนถ่ายทอดต่อไปได้คือคลอโรฟิล A เท่านั้นนะครับงั้นข้อนี้ไม่จริง ต่อไปข้อ3คลอโรฟิล A ส่งให้ NAD บวก อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ NAD บวกเนี่ยพบในกระบวนการ cellular respiration พบในไมโตคอนเดรีย พบใน cellular respiration ไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ light reaction แต่อย่างใดนะข้อ4 คลอโรฟิล A ส่งให้ NADP บวก อันนี้หนูก็เห็นชัดเจนแล้วว่าคลอโรฟิล A ไม่ได้ส่งให้ NADP บวกโดยตรง แต่ว่าไอ้คลอโรฟิล A ที่เป็น reaction center เนี่ยเมื่อเขารับแสงและอิเล็กตรอนเขา excite นะครับอิเล็กตรอนจะส่งต่อให้กับตัวรับนะครับชื่อ primary acceptor ก่อนที่ส่งให้ ferredoxin และ ferredoxin ค่อยส่งให้ NADP บวกนะครับงั้นข้อนี้ยังไงก็ผิดจะเห็นว่าไม่ใช่ที่อิเล็กตรอนเด้งจากคลอโรฟิลแล้วเนี่ยจะไปให้ NADP บวกโดยตรงนะแต่ว่าเมื่ออิเล็กตรอนเด้งจากคลอโรฟิลต้องส่งให้ ferredoxin ก่อน คู่ที่เป็นคู่ที่รับแล้วก็ส่งอิเล็กตรอนโดยตรง คนให้และคนรับโดยตรงเนี่ยคือ ferredoxin กับ NADP บวกต่างหากนะครับงั้นข้อนี้เนี่ยเราจึงชัดเจนนะครับว่าเราไม่ตอบข้อ4นะครับเพราะว่าคลอโรฟิล A เนี่ยเมื่ออิเล็กตรอนของเขาพลังงานสูงเรียบร้อยแล้วเขาจะ excite แล้วเขาต้องส่งต่อให้ตัวรับอิเล็กตรอนตัวแรกที่เขาเรียกว่า primary acceptor หนูมาดูกันชัดๆอีกสักครั้งหนึงนะครับว่าเมื่ออิเล็กตรอน excite แล้วเนี่ยเขาต้องส่งให้กับตัวรับอิเล็กตรอนชื่อว่า primary acceptor ก่อนนะจากนั้นจึงส่งต่อให้กับ ferredoxin นะเห็นไหมครับ หนูจะเห็นว่าเมื่อ excite แล้วเนี่ยเขาส่งให้กับตัวรับตัวแรกชื่อ primary acceptor นะจากนั้นอันนี้คือ primary acceptor แล้วค่อยส่งให้ ferredoxin เห็นไหมอันนี้อิเล็กตรอน excite ปุ๊บนี่คือ chlorophyll A คลอโรฟิล A ส่งอิเล็กตรอนให้ตัวรับตัวแรกเรียก primary acceptor primary acceptor ส่งให้ ferredoxin แล้วค่อยกลายเป็น NADP บวกนะครับงั้นข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่น้องๆหลายคนอาจจะสับสนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีตำราบางเล่มนะครับ หรือการเฉลยบางสำนักเนี่ยที่เกิดความแตกต่างกัน แต่ว่าเมื่อหนูเกิดความแตกต่างกันเนี่ยสิ่งแรกที่ให้หนูโฟกัสดูก็คือไปดู textbook นะครับใน textbook จะเขียนชัดเจนว่าเนี่ย chlorophyll A ที่เป็น P700 อิเล็กตรอนเขาส่งให้กับตัวรับตัวแรก แล้วค่อย ferredoxin คนที่ส่งให้ NADP บวกโดยตรงคือ ferredoxin ต่างหากนะครับงั้นข้อนี้เนี่ยหนูจะเห็นว่าหนูต้องเขียนว่าเมื่ออิเล็กตรอน excite จากการรับพลังงานแสงสมมตินี่คือแสงส่องมาปึ้ง อิเล็กตรอนก็ excite คนที่รับอิเล็กตรอนตัวแรกเรียกว่า primary acceptor primary acceptor จากนั้น primary acceptor ส่งต่อให้กับ ferredoxin จากนั้น ferredoxin จึงส่งต่อให้กับ NADP บวก NADP บวกจึงถูก reduce กลายเป็น NADPH ข้อนี้ไม่ถูกแน่นอนนะครับ ในบางสำนักเขาเฉลยข้อ 4 ครูบาขอยืนยันว่าไม่ถูก หนูอย่าเชื่อครูบานะครับ อย่างน้อยที่สุดหนูต้องเชื่อ textbook ว่าจะเห็นว่า chlorophyll A คือตรงนี้ นี่คือ chlorophyll A คือตัวรงควัตถุ ไม่ได้ส่งโดยตรงให้ NADP บวก แต่ส่งผ่าน primary acceptor ส่งผ่าน ferredoxin นะครับ หนูจะเห็นว่าตำราอย่างน้อยเนี่ย4-5 เล่มเขียนตรงกัน ฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องคิดมากเห็นไหมเมื่ออิเล็กตรอน excite ส่งต่อตัวรับ ส่งต่อให้ ferredoxin ไม่ได้ส่งต่อ NADP บวกโดยตรง อ่ะ อันนี้เล่มต่อไปก็เหมือนกันนะอิเล็กตรอน excite คลอโรฟิลส่งให้ ferredoxin ก่อน ถึงส่งให้ NADP บวกงั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นข้อ 5 ต่างหากนะ ferredoxin ส่งต่อให้ NADP บวกโดยตรง และ NADP บวกรับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็น NADPH ข้อนี้ตอบข้อ5งั้นน้องต้องระวังนะครับ คืออย่าไปใช้วิธีการ Google ทางอินเทอร์เน็ต เพราะว่าบางทีคำตอบเหล่านั้นเนี่ย บางทีอาจจะยังไม่ได้กรองมาเต็มที่ คืออาจจะมีบางทีพี่ๆบางท่านเนี่ยเขียนเฉลยเป็นแนวให้ แต่บางทีท่านอาจจะยังไม่ตรวจสอบ หรือบางทีทำโจทย์เยอะๆเนี่ยก็มีบางทีที่พลาดไปบ้างนะ หนูจะเชื่อไม่เชื่อให้ดูแหล่งอ้างอิงจาก textbook อย่างก่อนครูบาจะมาเฉลยหนูแต่ละข้อเนี่ยหนูจะเห็นว่าครูบามี textbook อ้างอิงชัดเจนว่าอันนี้ตอบข้อนี้เพราะอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นหนู เชื่อถือได้แน่นอนว่ามันถูกต้องนะครับ เอาละครับ กลับไปทบทวนดีๆนะครับไอ้พวกโจทย์ต่างๆที่ครูบาสมอบให้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับเช้าวันอาทิตย์นะครับ เรามีนัดกันเราเปิดรับสมัครคอร์ส 400 ข้อสอบ 400 ข้อสอบวิชาสามัญชีววิทยา ซึ่งเป็นคอร์สที่เจ๋งสุดๆนะไม่มีอะไรตรงข้อสอบเท่านี้แล้ว เราก็คนสมัครวันแรกเนี่ยอะไรจะดีปานนั้นน้อง เราลดค่าคอร์สจาก 4,000 เหลือ 3,500 น้องเรียนได้ตลอดชีพ เรียนกี่รอบก็ได้ เรียน 50 รอบก็ได้ น้องอยู่ม.ต้นก็เรียนได้นะครับ เรียนทวนไปทวนมา น้องม.4 ม.5 ยิ่งต้องเรียนม.6 นี่ยิ่งต้องเรียนเลย เพราะว่าเหลือเวลาอีก 1 เดือนเนี่ย หนูสามารถเรียนทวนได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็คนที่สมัครตั้งแต่วันแรกนะครับ เรามีคอร์ส Intensive Bio 1 และ 2 เป็นคอร์สสรุปเนื้อหาที่ครูบาเลคเชอร์เนื้อหาสรุปสรุปสรุป เผื่อใครอยากจะเรียนทวนเนื้อหาก่อนที่จะทำโจทย์ ก็สามารถเรียนทวนจาก 2 คอร์สนี้ได้ คือหนู ลงคอร์สนี้เนี่ยหนูได้คอร์สฟรี2คอร์สมูลค่า 7,000 หนูได้หนังสือสีมูลค่า 1,000 บาท แล้วเรียนได้ไม่อั้นนะครับมูลค่าคอร์สเป็นหมื่นๆเลย แต่หนูสมัครแค่ 3,500 ไม่มีอะไรเจ๋งกว่านี้แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวพบกันวันอาทิตย์เช้านะครับ ใครที่ อยากจองสิทธิ์การสมัครนะครับ สามารถ Line แอดมาได้ที่ Line แอดครูพี่บาสนะครับแอดครูพี่บาสทักมาได้เลย แล้วเจอกันครับ เจ๋งแน่นอน 90 up ไปด้วยกันนะครับ เด็กไทยทุกคน Take care ครับสวัสดี